ดูแม่ค้าคนงามก่อนอันนี้เขาขายผักเนาะสบายดีเจ้าเป็นสาวอีกอย่างอะสาวชนเผ่า ผู้น้อยนะโอ้ ใหญ่โพด <laughs> ใหญ่โพดเลยตังลาวเบิร์ด เมื่อกี้อ่ะ
โอ้ยบ่ต้องใจให้เดี๋ยวไปปล่อยบ่ได้ซื้อไปกิน
สวัสดียามเช้าอุคำ
นี่ค่ะ
สาวเจ้าจะต้องเดินทางไป
ร้อนทา
เดินทางเพื่อขึ้นเครื่องไปสนามบิน
จ้า
มีหัวใจดวงน้อยๆรออยู่
<laughs> หัวใจดวงน้อย
ที่ไหนบะฮู้อ่ะ
หัวใจไทยนอก
แต่ว่าเช้านี้อากาศรู้สึกว่าจะหนาวแล้วก็มีหมอกปกคลุมเนอะ
เออเมืองสิงห์กับอันหลวงน้ำทาตื่นมาแล้วจะมีหมอกเนาะ
เป็นอย่างนี้ทุกมื้อหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปตลาดไปเซาะของกินไปกินอะไรก่อน
โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งตลาดเมืองสิงห์ว่า
อืม
เดี๋ยวซื้อข้าวซอยไปฝาก น้องชายที่เวียงจันทน์
ได้นะครับทำไมอะข้าวซอยที่นี่ขึ้นชื่อหรือว่าไง
ใช่ข้าวซอยเมืองสิงห์ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อนะครับไกลไหมต้องเอารถไปไหม
ไม่ไปรถไปแค่นี้เดียวนี้ไป
อ๋อเดี๋ยวนี้นี่ไปนะ
อ่า
ได้ครับเดี๋ยวผมจะเดินทางกับอุคำก่อนนะครับทุกคนโอ้ขยะเต็มสั่งว่าอุคำ
พี่แดง
ผมขยะกลับประเทศไทยด้วยเป็นไงนะ รถขยะ <laughs> รถขยะ <laughs> เก็บขยะไปทิ้ง แล้วก็ไปทิ้งตามปั๊มน้ำมันได้ครับ
ทักทูโฮม
เนี่ย
เพราะว่าคนกลับบ้าน
พี่ทำสีใหม่ได้เลยเนี่ย สวยมาก <laughs> กลับบ้านทุกคน นะส่งอุคำกลับบ้านก่อนอันแน่ทัวร์จะเดินทางคนเดียวนะครับบอกว่าทุกคนคงเจอเรื่องราวการเดินทางของผมครั้งนี้กันต่อนะครับไปสุดแล้วอยู่ที่อันแน่ทัวร์นะครับ หมวกใครเอ่ยเจ้า
เออม่วง
ยังไม่อยากจบทริปเลย เดี๋ยวต้องแอบอุคำไปลันล้าในห้วยทรายต่อมีสาวๆรออยู่
อืม นี่ ไว้ใส่
โอเคครับ โอ้ คนไทยดำก็หลายเนี่ย
ใช่สาวใต้ดำ
คือเขาเอาของมาขายข้างทางอูน่าจะเป็นไก่ใช่ไหม
น่าจะมี
ไก่ฉลอง
ไก่ไก่ น่าจะเป็นไก่
ไก่
มีมะเกียงมะเกียงเมืองสิงห์
ตลาดนี้อยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม
ฝั่งขวา
เอ้านี่เหรอ
อ่า
อ๋อนี่เป็นบอลจอดรถเหรอ
อันนี้เป็นคิวรถ ถ้าอูเสร็จแบบ ขี่รถไปเองก็ต้องมาขึ้นนี้
อ๋อ เดี๋ยวเราจอดด้านหน้าตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ตรงนู้นนะ
ได้อยู่ได้อยู่เราไปแป๊บเดียว
โอ้ของหลายเนี่ย
ใช่เออ
ของเยอะมากทุกคนลงเห็นนะเดี๋ยวไปจอดตรงนี้แล้วก็ ไปเดินในตลาดนะครับน่าจะมีของขายมากมายเลยเดี๋ยวเราติดตามชม
โอเคค่ะ
ทุกคนครับ ที่เมืองสิงห์มี ที่รับแลกเปลี่ยน เงินตราด้วยครับปกติแทบหาไม่ได้เลยผมคิดว่านักท่องเที่ยวหรือคนที่มาลงทุนชาวต่างชาติน่าจะเยอะก็เลยมีบ่อนนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนด้านนี้คือจะเป็นตลาด
นี่ใบตองเขาจะเอามาขาย
กสิกรรมนะ
ไปอะไร
อ๋อ
ให้ข้าวต้ม
เอา ให้ข้าวต้มนะเบิ่งหน่อยเด้อตลาดใหญ่มากทุกคน
<laughs> ใช่เดี๋ยว
ขายนอกขายพริกขายมันนะครับก็รู้สึกบรรยากาศนี้กลับมาอีกครั้งกับการเดินทางที่ไม่ได้มานานแสนนาน ฮัลโหลเจ้า
อู้มีตัวเขียดน้อย
ตลาดเมืองสิงห์สุดจัด ถ้าจะขายโซนนี่มั้งสองข้างฝั่งในโอ เราเอาตรงไหนก่อนดูแม่ค้าคนงามก่อนอันนี้เขาขายผักเนาะสบายดี นี่อันนี้เป็นสาวหรือแม่นบอ หรือจะเป็นคนเลือกกับคนอาขาเนาะ
อันนี้สะเอาอ่ะเขาสะเอาอ่ะ
เอาผัก
พักเลิ่น เราบ่เหมือนกัน
โอคำไปเจ้า อูดูตัวเขียดแป๊บนึงจะเบิดเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจะเบิด เขาไปจับตัวเขียดมาขายเนาะ
เออเขียดอีโม
เนี่ย
แม่
ไปดูอะไรที่มันแปลกๆนะครับกับแม่ค้าสาวสวยนี่คือเรื่องราวที่เราจะต้องได้ถ่ายทอดนะแล้วก็เป็นคนชนเผ่าที่มาจากบนดอยจากอะไรเนาะ
อันนี้ไม่อย่างอันนี้ส้มหมู
ส้มป่า ส้มหมูอ๋อส้มหมูหรือว่าส้มปลานะครับ มีหอมมีผักชีขายเป็นกำอย่างนี้ขายกำเท่าไหร่อะ
พันมัดละพัน
อ๋อ
มัดละ2 บาท
อ๋อบาทละ2 บาทเนาะ ถ้าเอาเงินไทยได้บ่เงินไทยจะซื้อได้บ่บ่ฮู้เนาะ ส่วนใหญ่เน้นเป็นผักอะครับทุกคน
อันนี้ขายโลเท่าไหร่นะ โล30
เจ้าอยากเอาบ่ขึ้นเครื่อง
โล30ป่ะ เนี่ยเบิ่งเดี๋ยวเลาะเบิ่งกันเด้อ
เบิ่งกันเด้อ เราเบิ่งกันเด้อ มีสาลีก็เยอะครับ สาลีที่เป็นคล้ายๆสาลีน้อยๆก็มี
ใช่
นี่เขาเพิ่งเอามาเลย
อันนี้ สาลีขาวอ่ะ
ไอ้นู้นเราฝักเล็กๆน่ากินอ่ะจะเนื้อแน่นๆเดี๋ยวค่อยมาซื้อเอาเดอเบิร์ก่อน
เดี๋ยวเบิ่งก่อนแล้วคนกลับมาเนาะ
อันนี้ดูไหมนะครับเบิ่งหน่อยเด้อสตรอเบอรี่ก็มี ดอกไอ้ผักฮีแล้วผักดอกงิ้วเดี๋ยวค่อยบนอีกทีโดนศอกกลางก่อนอุคำ มันไม่มีเนื้อแปลกๆหรือปลาแปลกๆมันจะเป็นผักส่วนใหญ่นะครับแต่เดินดูได้อยู่ ผมเห็นแม่ค้าสาวสวยแล้ว เล็กน้อย ค่อยๆไปอูใจเย็นอูใจเย็น โอ้ยหมอกมันลงอ่ะหมอกลงแบบ
ใช่
ขนาดตาเลยอ๋อนี่อะไรโอ
อันนี้เป็นเครื่องแกง
อันนี้เขาขายข้าวฟืนเนาะหรือว่าอะไร
ไม่อย่างอันนี้
อ๋อสาวคนเมื่อกี้ขายน่าจะเป็นข้าวฟืน
อันนี้น่าเป็นบุกว่ะ
บุกเหรอ อ๋อครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งก็ได้เบอร์ โอ้สาวขายหอย สบายดีน้องสาวทานเด้อขายอย่างแน่เจ้า ขายหอยนะ ผู้สาวขายหอยเมืองสิงห์ ไปจับมาเองบ่ ใครไปจับมาเจ้าบ่ อ๋อเจ้าไปจับมาเองด้วยเหรอเออน่ารักมากเก่งอย่างเลย สาวเจ้าเป็นสาวอีกอย่างอะสาวชนเผ่า ภูน้อยเนาะสาวภูน้อยมาขายหอยในตลาดเช้าเมืองสิง อันนี้ผักส่วนเจ้านี่ก็เก็บมาจากสวนแม่นบ่ อ๋อของเท่าเนาะแต่เจ้าจับหอยมาขายเนาะ ถ้าเกิดค่อยมีเงินคนนี้ค่อยจะไปแต่งกินแล้วเนี่ย ขอเบิกก่อนเด้อสาวสาวซื้ออย่างอ่ะ
แสง
น้องแสงน้องแสงน่ารักมากบ้านอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนนะโอ
แมวพูด
โอ้ดูหมอกลงจัดๆเลยนะ ก็ขายของเยอะอยู่อ่ะ เดินต่อ มะกอกเห็ด
โอ้
ฮะ งูไหน อะไรงู
ไม่
อะไรวะ อ๋อไปเบิ่งก่อน
โอ้
อ๋อ กระรอกดำพญากระรอก
ต้องหอยหลายแฮง
ข้าน
สะพาน
ตะข้าน หมา โอ้ยอูตัวนี้หอยใหญ่มากว่ะ
ใช่อันนี้เป็นหอยนะอันนี้เป็นหอยกี
เบิ่งเด้อ ร้านขายหอย ในเมืองสิงห์ก็จะมีหอยโข่ง อันนี้หอยขมเจ้าเรียกอะไรหอยจี้เหรอ
อันนี้เหรอ
เออ
หอยจูบ
หอยจูบ
อันนี้หอ
หอยโข่ง
ยกินหญ้าอันนี้เป็นหอยกาบกี
หอยกาบกี้มันตัวใหญ่เนาะ
แม่
ไปดูอ๋อมีกระรอกด้วยโอ้กระรอกกับนก ตัวเขียด น่ากินเลย กระรอกนี่น่ากินแต่ว่าไม่ได้กินนะ อ๋อตัวแมวอ่ะ คือตัวอย่างวะ เด้อ ตัวแมวอ่ะ เอา ปลาไหลกระรอก เอียนตัวเอียน เห็นไหม เปิดแล้วเวิร์กนี้ปะ คือจะต้องหาข้าวซอยกินนะครับตลาดน้อยมากนะจะมีกระรอกส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์ ได้เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนโอ้ยไข่เป็ด ขนมจีนเนี่ย
เองนะ
ก็จะเฮ็ดเองเนี่ย
เฮ็ดเอง
อันนี้เฮ็ดเองแหละ
เป็น ข้าวปุ้นเมืองสิงห์แม่นบ่แม่
ขอบคุณต้องชิงแหละ
แม่น่าจะเป็นภูน้อยหรือ คนเมืองสิงห์นะครับ มีถามที่โลเท่าไหร่ แม่ ขายโลเท่าไหร่โลจะกีบ
โลนึง16,000
เอาไหม
ฮะ
โล26,000นะจะไม่เอา ขอเบิ่งก่อนนะแม่เด้อขอบใจเด้อ เอาไป ชาวต่างชาติก็มีอยู่ โอ้
ของที่มีทุกคน
เออ
อันนี้มันต้นมานี่ นี่แน่
โอ้
โอ้
ใหญ่โพด ใหญ่โพดเลย มันต้นเหรอ
มันต้น หรือว่าภาษาไทยเอิ้นมัน5 นาทีบ่
อันนี้เอาไปเลี้ยงสัตว์หรือเอาไปกินเนี่ย
เอาไปกินได้บ่
กินได้อันนึงกิน
นึ่งกินเนาะ
มันใหญ่มากไม่แข็งเลย
นึ่งกินให้ต้มว่านก็ได้
โอ้เนาะ ใหญ่มากโอ้
ใหญ่มาก
แม่น่ารักมากเลย ชนเผ่านั้นนะนั่นคือชนเผ่าภูน้อยกับ
ใจดำ
หรือไตดำอาคาก็ประมาณนี้นะครับในโซนนี้
ขาและ
นี่ แม่ครับตอบน่ารักมาก ผักฮีดอกงิ้วกล้วยป่าตอง ดอกเสี้ยวบีเบิร์ดนะครับเอายอดมะเดื่อกับใบไอ้นี้มะเดื่อนะนี่ก็คือมี
เออที่เรากินส่วนพี่อาขาน้อย
นะนี่แม่ค้าสาวสวย
อู้บอลปะโค ปะคอ
ปลาคอใหญ่
ปลาธรรมชาติเตะ
ธรรมชาติ
ในหนอง เรื่องเลยแน่
เออ อู้ของกินหลายจะบ่ฮู้ชื่ออย่างเลยเนาะ
ไปอูเลยปะ เราเข้ามาในโซนที่เป็นตลาดที่เขาขายหมู อูเจ้า
โน่นโน่นโน่นเห็นละเห็นละ
จะ ไปดูหมู ของนี่ขายเหล้านะ
ไป
เหล้าเมืองสิงห์ครับอันนี้เหล้าเมืองสิงห์นะเป็นเหล้าต้มอะไรเงี้ย เราจะมีน้ำพริกมีมะเขือโทเน่ามีเบิร์ด นะครับแม่ๆก็มาขายแล้วดูโซนที่เป็นข้าวซอย อันนี้หนังควายนะ
โอ้โหอร่อย
เขาจะเรียกคือถ้าใครชอบร้านไหนก็ซื้อเอา
ขายอะไรเนี่ย
มีแจ่วด้วย
2,000
โล12,000นะ
เอาไปที่เอา
เดี๋ยวขอเบิกเด้อเดี๋ยวพี่มานะพี่เดินเบิกเด้อ
โบเน่าบอกโบพูด
ร้านข้าวซอยนี่เยอะมากครับน่าจะเป็นข้าวซอยหรือ ไม่ก็ภูน้อยแหละ หลาย ข้าวซอยแล้วดูหนังวัวหนังควายก็หลายเขาขายอย่างนี้นะ เยอะเนาะ เดินออกตอนนี้ดีกว่าไปดูขนมมั่ง บรรยากาศคึกคัก
โอ้ครับหนีไป
เซียนปิ้งลาบกับข้าวบีเบิร์ดเบิ่งกันเด้อ คือด้านในนี่ยังไม่เปลี่ยนแปลงด้านนอกก็คือคึกคักหน่อยปกติผมมาไม่ใช่ช่วงที่ตลาดเช้าไงก็เลยไม่ค่อยเห็นวันนี้มีโอกาสก็มา อาหารการกินก็ดูดีนะ ชิ้นหมูชิ้นไก่ ชิ้นวัวมีเบิร์ดนะ ซุปผัก หนังมีเบิร์ด ไข่แผ่นก็คือสลายทอดกรอบ จะมีอันนี้ด้วยน่าจะคล้ายๆไอ้ ผมก็ไม่ถูกที่เป็นเนื้อบดใส่เครื่องเทศแล้วก็เอาตอกพันแล้วก็มาทอดขายนี่ก็มีเห็นไหมครับ หนังหมูแล้วก็มีส้มชิ้นส้มไส้กรอก หนังส้มก็มีนะครับอันนี้ หมกซิ้นนะครับ น้ำพริกผักต้มก็มี ข้าวซอยในข้างในก็มีครับนี่ขนมหวานนะครับ นี่ไข่นกกระทา กล้วยทอดมันทอดมีเบิร์ดแป้งทอดก็มี พี่ก็เข้าใจผิดนึกว่าเป็นข้าวซอยของ นั่นแหละแล้วจากนั้นคือเป็นของไตเหนอไม่คิดว่าไตเหนอจะมีอยู่ที่นี่ด้วย
มี
นอกเหนือจากเชียงตุงก็อยู่ที่เมืองสิงห์
โอเค
เจ้า
ไล่เงินเลยตามนั้นเลย
เออใช่ได้ออกไตเหนออันนี้ก็ไตเหนอหมดแล้วพี่น้องไตเหนอเนาะอ๋อไตเหนอจะเอาข้าวซอยมาขายอูก็ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้
พี่ก็นึกว่าลื้อของคุณน้อยที่ไหนมันของไตเหนอ
โอ้จริงๆว่าอันข้าวซอยเมืองสิงห์แซ่บมันขึ้นชื่ออยู่แล้ว
จริงเวลาที่เจียงตุงอะเวลาเขาขายเขามีงานวัดมีปอใช่ไหมเขาก็จะเอาข้าวซอยเนี่ยมาซอยแล้วก็ตัดแล้วก็ใส่หวานแล้วก็เอาที่ตักอะที่ตักก็คล้ายๆกับหม้อก็คือเอาต้มในหม้อแล้วก็ที่ตักแบบทัพพีตักใส่แบบคลาสสิกมากแต่ว่ามันก็อยู่ที่สถานที่นะแบบความเจริญและความอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็อยู่ที่
อ่า
การประยุกต์แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นชื่อจริงๆก็ซอยนี้พี่ก็ว่าแปลกๆพี่ก็ไม่กล้าถามเพราะว่าอยู่นี่พี่ไม่เคยได้ยินคำว่าไตเหนอนะ เพิ่งจะรู้อันนี้ไตเหนอมีกี่บ้านเนี่ยด้วย
ห้า
ห้าบ้านบ้านไหนบ้าง
บ้านสิริเฮืองแล้วก็บ้านนั้นน้ำแก้วหลวงแล้วก็บ้านทุ่งไม้บ้านคุ้มปะตอย
ครับ อ๋อมีห้าบ้านไตเหนอ
มีหาบ้าน
นี่จ่ายตังค์ยัง
ยังจ้ะอ่ะ
ถ้าจ่ายเป็นเงินไทยรับบ่
อืม
เงินไทยไม่รับด้วย ถ้าเป็นเงินไทยเท่าไหร่อุคำเจ้า
บนูให้เอ้ยไล่ก่อนเอาถือก่อนเลย
เอ๊ะได้มา เดี๋ยวไล่เป็นเงินกีบแล้วก็เดี๋ยวก็จะจ่ายตังค์นะครับเพราะว่าเขาไม่รับเงินไทยอาจจะประมาณว่ามันใช้จ่ายลำบากถ้าเป็นเงินหยวน
คือจะ
เงินหยวนน่าจะรับอยู่
บ่ฮับเพราะว่าอัน
มันน้อยเหรอ
มันเงินทอนบ่มี
อ๋อ
คือถ้าสมมุติเงินไทยมันใบใหญ่อะแบบว่าเป็น4-5 แสนแล้วเราซื้อเครื่องแค่เล็กนิดเดียวเขาบ่อยากรับ เขาต้องไปหาเงินทอนมาให้เราใบเล็กๆอ่ะ
อันนี้สาลีเป็นสาลีพันธุ์ใดอะ
สาลีขาวอะ สาลีจะลาย แซ่บ จะลาย จะรู้ไหมว่าเราน่ะตั้งหมด
เวลา แกะให้เบิ่งแหน่ อ๋อสีอะไรเป็นสีน้ำโอ้ได้ละ
แซ่บกัน
แซ่บครับเนี่ยขายมืดเท่าไหร่อะ มัดเท่าไหร่
มันหนึ่ง 10,000
พวงเท่าไหร่ พวง10,000เนาะ20 บาท เอาพวงเดียวเด้อ
ทีนี้เราไม่มีตังค์เลย
ปอ
เอาอันหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเราไปกดเงินก่อน
เอามัดหนึ่งอ่ะ
ตังไทยได้บ่ ถ้าตังไทยบ่
เดี๋ยวไปแลกให้
เออ เดี๋ยวรอตังค์กันตังค์เบิดมีแต่ตังไทยเด้อ เอาวางก่อนวางก่อน
เดี๋ยวซื้อสวย
20 บาทได้บ่20 บาทอูมี20 บาทวะ ไม่มีบาง 20อีก
มีเดี๋ยวอูมีเดี๋ยวอูมี
เออเอาตังไทยซื้อของในตลาดครับเป็นคอนเทนต์ที่ดูดีมากเลยเพราะตังลาวเบิด
หมด
คือกัน20 บาท ขอบใจหลายเด้อขอบใจเด้อเอา ไม่มี <laughs> ใช้เงินไทยละ จะต้องไปแลกครับมันมีที่แลกว่าอัตราเงินเปลี่ยนอยู่แต่ครั้งนี้ร้านมันปิดไงก็เลยยังไม่แลก แต่แล้วมันจะเป็นแลกที่เมือง หลวงน้ำทาไม่ละ
อ่อนนะแซ่บเนาะเห็นแล้วก็จิบคอง
อยากกินกาแฟไม่มีกาแฟเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปกินในอันนั้น เข้าไปกินในหลวงพา
หลวงน้ำทาเนาะ
ใช้เงินเป็นบ่โบเรือจักกีบ
อูใช้เงินเก่งมากแลกมาไม่เคยพอ
อู้ว่า เงินมันต้องเหลืออยู่ในถุงเสื้ออู้ตัวที่เมื่อคืนเนี่ย
หรอ
เออเพราะว่ามันมีเขากินนะได้มาเหลือไง
แล้วมันไปไหนอะลืม
มันอยู่ในกระเป๋า มันเหลือ100,000เมื่อคืนนี้น่ะแล้วเราไปกินข้าวซอย
อูมานี่ก่อนหรอ พี่ชอบอันเนี้ยมากเลยอะ พี่อยากซื้อไปใส่นู่นใส่นี่คือมันเป็นที่ใส่ตัวไก่ตัวหมูใช่ไหม
ซื้อเออ
เนอะมันดูดีอะ คือเป็นงานฝีมือที่ชอบมากในประเทศไทยไม่ค่อยมีอย่างนี้นะ ซื้อไปประดับได้อยู่อันนี้อันเท่าไหร่อะ
เอาเท่าไหร่ล่ะ
เป็นเงินเท่าไหร่วะ
40,000
ไม่ถึง180 บาท
ไม่ถึงร้อยแบบ
ไม่แพงนะครับงานฝีมือ แต่ครั้งเนี้ย ตังค์ไม่มีแล้วก็เอาได้อยู่อันหนึ่ง เอาไปสวยๆนะ งาน handmade นะ เอาได้อย่างอันหนึ่งมีตังค์บ่ต้องไม่ได้ตังค์ที่ไหนบอลใด ไปดูเนื้อก่อนนะ
ห้างแลกตังค์มาเปิด
ถ้ามีตังค์ก็จะ
เดี๋ยวถามก่อน บ่ห้ามเงินไทยเดี๋ยวเอ้ย บ่ห้ามเงินไทยเดี๋ยวพวกค่อยเงินกีบหมดนี่
ใช้เงินไทยซื้อของในตลาดเมืองสิง
ห้ามเงินบาทบ่
ได้
เออนี่ได้
เงินบาทเท่าไหร่อะ80บ่ คือกัน
เดี๋ยวเอามาเลย
อ่ะอันมา100ให้เขาทอนมาเป็นเงินลาวก็ได้ เอาแบงค์ร้อยไปให้เขาทอนมา
เอาแบงค์ร้อยแล้วค่อยทอนเนาะ
บ่มีแบ่งกันนั่นเด้
ทอน10 บาทอ่ะ
บ่เอาเงินกีบทอนเป็นกีบ
มันไปกีบ
เออ
ทอน10,000ก็ได้เป็นยัง แม่ค้าคิดอยู่ขาดทุนหรือว่าได้กำไร <laughs> ตังลาวเบิร์ด
ไอ้หากำลังคิด หมด
เมื่อกี้อ่ะ
เอาใจเด้
ครับ เอาอันนึงอุคามอันไหนสวยเจ้าอันไหนงาม
ไหนเนาะ
อันนี้มันตุ่นงอนอันนี้มันงาม
เอาตัวไหนเอาตูดงอนมา
อยากเอาแบบว่าที่เป็นเป็นไอ้นี่หมดเลยอะเอาเป็นเสื้อหมดเลยอันนี้มันเป็นเสื้อบ่เป็นตอกอะ
บอเอาเสื้อกับตัวนี้
เนี่ยนี่ถ้าตัวตอกต้องเป็นตัวนี้
อ่ะเอาตัวนี้ก็ได้
นี่อันนี้เป็นตัวตอกหมดเลย
เออ
อยากเอาไปโชว์นะครับก็คืออยากเอาไปโชว์สวยๆอ๋อเขามี เดี๋ยวนะเอาวางล่างดินี่เขาวางอยู่หมดเนี่ยอันไหนสวยกันวะ
เอาตัวนั้นสวยตัวนั้นสวยสุดละ
เออ เอาตัวนี้เด้อ
จ้า <laughs>
แต่เด้อ ของฝากอันนี้ทัวร์เขาจะเป็นประมาณเนี้ยหัตถกรรม handmade สินค้าชนเผ่าชาวบ้านเขาจะไม่ค่อยแบบชอบอะไรที่มันฮารุฮาราไง <laughs> มันไม่เข้ากับรูปร่างและหน้าตาแล้วก็สไตล์ เอาโอเคเดินทางครับเดี๋ยวอูคำจะไปกินอะไรก็ว่าไปตามนั้นแต่ผม
เดี๋ยว
อยากกาแฟ
ไปกินกาแฟที่
พี่
เก็บการรถนะ
เท่าได
เท่าไหร่
ฮะ
5,000ก็บ่มีเงินเลยตอนนี้
นี่ไงเมื่อกี้ไง
อ้าว10,000
เอา
โอ้ย
จ่ายเงินไทยได้ป่ะ
โอ้ยเงินไทยก็ให้เงินลาวก็เอาเป็นซ้ำ
โอ้ เอาหมดเป็นซ้ำเลยอะ
เออ เอาเบิร์ดเขา
คนก็อยากเอา
ว้า
คนก็อยากเอา มีลูกสาวบ่
บ่มี
มีลูกสาวบ่ถามลูกสาวเลยคนก็
ถามว่าเงินไทยเงินลาวเอาหมดคนก็เอาหมดบ่
เอาถามลูกสาวก่อนเลยเอาคนไทยก็ นั่นแหละนะครับว่ามัน
โอ้พี่แน่ดูรถสิ
ม้วนๆนะ
รถที่แบบคนในเมืองสิงห์เขานิยมกัน
รถจีน ใช่มันเอาไว้ลุยดอยแต่ถ้าจริงๆก็คือมันใช้ได้แหละพี่ก็เห็นเขาขายอยู่พี่ว่าราคาไม่โดดไม่แพงไง
มันเป็นสินค้านำมาจากจีน
นะ เดินทางนะครับทุกคนนี่รถอะไรถูกต้องแบบนี้ครับทุกคนเดินทางไปกันต่ออูคำจะต้องไปขึ้นเครื่อง อูคำตอนนี้เป็นหอพิพิธภัณฑ์ยังโอเคยังให้บริการนักท่องเที่ยวอยู่เนาะ
บ่แน่ใจ
อายุ ยังคงเก็บรักษาไว้เนี่ยทุกคน
หอวางแสดงชนเผ่าเมืองสิงห์
แต่ว่ายังไม่เปิดอาจจะต้องแบบว่าให้คนมาติดต่อประสานงานเปิดเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยว
วันนี้น่าจะเป็นอาทิตย์เขาเปิดมั้ง
วันอะไรวันปกติ
อ้าววันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์เหรอ
ไม่ใช่เจ้านี้จำวันผิดแล้ว
อ้าว
เดินพักก็ไปเดินพักจีนนะครับเส้นทางก็ดูดิ
อาหารใต้หรือ
คลาสสิก ดูนางเอก ในอนาคต คือคนจีนเยอะมากอ่ะดูแล้วรถจีนอะไรเงี้ยเต็มเลยเนี่ยดูดิทุกคนเนี่ย
ใช่
คนจีนเยอะมาก อันนี้คือเริ่มเช้า8 โมงครับคึกคักแล้วนะครับ นะก็ถือว่าเราได้มาสัมผัสเมืองสิงห์ครับกับบรรยากาศเดิมๆขอบคุณ
พี่เนี่ยไม่ได้มาจากปีละ
โอ้ยโดนแล้วส่วนใหญ่ก็อยู่หลวงน้ำทาเมืองสิงห์มาล่าสุดก็ตั้งแต่รุ่นน้องน้องเอ๋ยอ่ะ
โอ้
7-8 ปีอ่ะอู7 ปีเอ๋ยก็ต้องมี8-9 ปีอ่ะเกือบ10 ปีอ่ะ คือเปลี่ยนไปจริงอู
เปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนไป <laughs> ก็คือเรามาจอดนี่เหรอวะ
นี่ คลินิกไอแม็กคนมารอท่าเข้าคลินิกเต็ม
อ๋อไม่ได้นะ
อ๋อเด็กเอลี่
เด็กเอ้ยนี่คืออะไร
เอ้ยนี่ก็คือเมียไอ้แม็ก
อ๋อ เด็กเอ้ยนี่โรงแรมมีเยอะนะครับเมื่อคืนจะนอนนี่ไม่ได้นอนพอดีว่า อุคำเขาไปนอนที่โรงแรมบอนใกล้ตลาด
สุดท้าย
ก็นั่นแหละแต่ว่าที่พักตัวนี้ราคาสูงอยู่แต่ผมไม่แน่ใจตอนนี้ราคาเท่าไหร่แต่
เอออยากจะพูด เนาะอูว่าน่าจะสูงกว่าเก่าเพราะว่า
เป็นโรงพักที่
คนจีนเขา
คนจีนทำแล้วก็น่าจะต้อนรับแขกคนจีนก็ราคาน่าจะเลทคนจีนแหละดูแล้วแต่ว่าน่าจะสะอาดปลอดภัยอยู่นะครับ
แม่
ครั้งที่แล้วพี่มานอนที่นี่นะ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆในเมืองสิงห์ที่เข้ามาทักทายต้อนรับเข้ามาพูดคุย มา บอกรายละเอียดการเดินทางมาเที่ยวเมืองสิงห์ให้ผมฟังครั้งนี้ผมประทับใจมากไว้มีโอกาสจะจัดเต็มนี่
อู้ เลิศไหม
ก็ดีนะ
นี่ไปทำงานแล้วนี่นี่
นี่ นะ นี่คือบรรยากาศเช้าที่ทุกคน อาจจะได้เห็นนะครับคึกคักและเปลี่ยนแปลงยิ่งเดี๋ยวด่านประเพณีเปิดคือรถจีนน่าจะเข้ามาหลายนะครับ บอกเลยครับว่าอนาคตเมืองสิงห์ก็เป็นเมืองที่เจริญเมืองหนึ่งเพราะติดชายแดนจีนนะครับ
เลี้ยวซ้าย 58 กิโลโอ้พี่เนี่ยเซียงกกมานี่70 กิโลนะ
ทำไมอ่ะก็จะ
แต่เราไปเหมือนไม่70เลยอะ
ก็เร็วอยู่ไงเราเก่งอยู่ไง
ทุกคนงงเลยว่าป้าเขาขี่รถมาแน่เลย
ตอนนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวครับเมื่อกี้ฝรั่งก็มีเที่ยวอยู่มาได้อยู่ไม่เป็นไร
แม่
นะครับ
เดี๋ยวนี้ตอนนั้นอู้ไปเที่ยวอู้ถาม นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศว่าแบบจุดหมายปลายทางที่แบบว่ามาเที่ยวลาวเนี่ยไปใส่หลายๆคนจะบอกว่าหลวงน้ำทา อวยพรให้ท่านเดินทางด้วยความสวัสดิภาพ Have a good trip
เขาอวยพรให้เรานะครับว่าให้เราเดินทางด้วยความสวัสดิภาพเราก็จะเดินทางด้วยความสวัสดิภาพจริงๆนะครับบนเส้นทางที่มีหมอกปกคลุมแล้วก็
โห
เรื่องราวต่างๆนานาที่จะได้ถ่ายทอดให้ทุกคนได้ชมครับนี่คือบรรยากาศการเดินทางสดของผมของอันแน่ทัวร์กินที่นอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางแล้วก็ฝาก น้องสาวคนสวยครับถูกคำสาวเราน้องสาวด้วยนะติดตามน้องด้วยครับในเพจกับ
ขอบคุณค่ะ
YouTube นะน้องก็เป็นน้องที่น่ารักคอย
แมน
support ผมในช่วงเวลาที่ผมเดินทางในลาวเธอจะมาเป็นตากล้องแล้วก็เป็นทีมงานนะ
จ้า
โอเคนะจะได้ติดตามแล้วนะเธอจะกลับบ้านแล้วนะน้ำตาจะไหล
ขอบคุณค่ะ
ไปครับไปกันต่อครับดูเส้นทางสุดจัดอันนี้เธอบอก นี่ตรงนี้เขาเป็นหมู่บ้านที่ขายของในนู้นขอเบิ้งหน่อยเด้อ ไปดูที่เขาขายตัวไหนอูลงมา
ไป
พอดีเขาขายของเป็นตัวอ้นนะครับแล้วก็พวกของที่เป็นริมทางเป็นหมู่บ้านชนเผ่าครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงน้ำทานะครับ นี่ ขายตัวไหนเอ้ยสบายดี
ไม่ขายตัวเท่าไหร่
ตัวเป็นๆเนี่ย
เฮ้ยขโมยตัวห้า
มันตัวอะไรอ่ะ เอาลงมาพี่เนี่ย
ขายตัวเท่าไหร่
ตัว200
250,000ได้ปะ50,000ตัวละ200 ดูนี่มีตังค์เอาเงินไทยบ่เราไม่มีเงินไทยโอนได้บ่เข้า
อ่ะครับเงินไทยบ่
เอาตรงๆนะ
จะไปปล่อย
ซื้อปล่อย จะปล่อยข้างทางไปไกลๆหน่อย
ไป เดี๋ยวต้องมีไอ้นั่นใส่ป่ะเพียงนี้เราใส่ไอ้นั่นไหมที่เราซื้อมา
นะครับ มันกัดขาดมาดิ
เหรอ
เราต้องถือตลอดอย่างนี้มันกัดขาด
อ๋อไปซะนะ
รถพี่นี่คือ เลขยังแทบจะพังเลย
เดี๋ยวเอาซื้อไปปล่อยนะทุกคน ไป
ปกติตัวอ้นนี่พี่ไม่ค่อยกินนะโอเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เออมัน
บางคนเขาว่ากินแล้วมันจางพี่ก็เลยไม่กินอะไรเงี้ยพี่ก็เลยส่วนใหญ่ก็คือซื้อไปก็ปล่อยแกลองให้มันถูกดิอ่ะแกลองด้วยแกลองดิอ่ะแกลองดิ
แมน
ดูฟันมันดิ
เดี๋ยวไป
พลาสติกปูนยังขุดเป็นรูเลย
เราไปกันเถอะ
ไม่ได้ไปปล่อยไปปล่อยไปไป
เดี๋ยวเอาไปปล่อย
อันนี้เป็นคนมง
โอ้ไม่ต้องใจให้เดี๋ยวไปปล่อยไม่ได้ซื้อไปกิน
เป็นคนมงปะ
ใช่คนมง
นะ
คือมันย่านเขาเอามันไปกินไงมันก็กลัว
เออ อ่ะไปไปไปใจเย็นใจเย็น
มันก็ ป้องกันใจเย็นๆเดี๋ยวเอา
เจอคนหน้าตาดีจิตใจดีใจเย็นใจเย็น
พาไปปล่อย เดี๋ยวพาไปปล่อย
ลงรถก่อนนะครับทุกคน ปล่อยกัน ตรงนี้ดีไว้ใครพูดใครคนไป มา ไปกันลึกๆหน่อยโอ้ มันวิ่งข้ามน้ำไม่ได้มั้งโอ้มันต้องเนี่ยปล่อย
ขึ้นเหรอ
เออ มันต้องปล่อยมันตัวนี้เป็นห้วยเหรอ มันต้องแบบมีเป็นพื้นที่เขาอะตัวนี้มันห้วยโอ จะไปขี้ยังไงเนี่ย
เหรอ ฮะ
เออปล่อยได้อยู่มันน่าจะได้อยู่แหละเดี๋ยวมันคงหาเอาตัวรอดได้อยู่ ทางไปสวนไปโอ้ยอูมันไปสวนไปไล่เขาก็ไม่ดีอ่ะไปสวนไม่ได้เลยเป็นป่า
ไม่รู้อ่ะเป็นไปน้ำตก
เออไม่ใช่สวนช่วยได้หรอกตรงนี้มันน่าจะเป็นป่าอยู่
เอาตรงไหน
เอาตรงนี้แหละ
เหรอ
นี่แหละปล่อยมันก็ไปละเอามาเพียง
อ่ะ พี่จับก่อน
อ่ะ
มา
ใจเย็นๆ ไปก็จะเอาโอ้ยตัวรอดให้ได้นะช่วยแล้ว
<laughs>
โอ้ ไม่ต้องดูกับอ้าย เป็นคนหน้าตาดีจิตใจโอ้
โอ้
ย เอาจริงเว้ย
ต้องเอาผ้ามาปาดพี่แน่
ถ้าเกิดมันไปอย่างงี้ แกะอย่างนี้ได้อยู่
พี่แน่ระวังระวังระวัง
มึงกล้า เดี๋ยวกูปล่อยในหม้อนี่
<laughs>
คุยดีๆไม่รู้เรื่องอ่ะ
ระวังระวังระวัง
หนึ่งละหนึ่งละเออไม่เจ็บแล้วนะ กูจะจับ มึงก็
<laughs>
ใจเย็นๆสิเออ สู้กับตัวอ้วนนี่กู ใจเย็นๆ
<laughs> มันย้านพี่อันแน่เฮ็ดให้มันแบบเอาไปค้ากินบ่อหย่างเสีย
ช่วยเนี่ย ไปเชือกกูจะไปพันคอในป่าตายทำไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย จับคู่กันทำไมวะ
ว่าอยากหัว เอาได้ละได้ละได้ละ
ยัง
ยังเหรอ คือมัดหลายสั้นเด็กอ่ะ
ของฉันมันก็
โอ้โหเหนียวได้นี่
ถอนเหนียวจริงว่ะ ดึงนี่ก็หลุดแล้ว เฮ้ยมือกู
<laughs> เอามันจะไปทางเดียววันนี้
ไปทางเดิมนี่ไงอ้าวไปชีวิตใหม่ ปล่อยเลยเด้อ ให้มันเข้าป่านะอ่ะหนึ่ง อ่ะนะ
เอาทางนู้นทางนู้นทางนู้นให้มันเข้าทาง
ให้มันเข้าป่านี่ไปเอาดูนะเอาไปเด้อ
หนึ่งสอง
ไป กูจะกัดอีก
ไปไป ไป
ไปดิ
กลัวมันกลัวพี่แน่
ไป เออไปไป